ใครเลยจะรู้ว่า การมาเจอกันครั้งสุดท้าย มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต ยุทธและแตงโม คบกันได้ระยะหนึ่ง ก่อนที่ยุทธจะย้ายไปทำงานที่ภูเก็ต นี่คงเป็นเหตุผลหนึ่งที่แตงโมเห็นว่า ถ้าต้องห่างกัน คงจะต้องไม่เข้าใจกันอย่างแน่นอน เธอจึงตัดสินใจที่จะบอกเลิกกับยุทธ แต่ยุทธกลับขอเธอเป็นครั้งสุดท้าย ที่จะได้เที่ยวด้วยกัน
อืมหาดนี้สวยจังเลยอะ Mo ขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะ
อย่าเลย จำความรู้สึกนี้ไว้ดีกว่านะ
ยุทธและแตงโม ก็มิอาจฝืนความรู้สึกลึกๆที่มีต่อกันนั้นได้ การไปเที่ยวของเขาทั้งสองในครั้งนั้น กลับทำให้เกิดความรู้สึกที่มิอาจปฏิเสธต่อกัน แต่กลับสร้างความผูกพันนั้นมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเขาทั้งสองยังคงคบกัน ไปเที่ยวด้วยกัน และช่วยกันตามหาชายหาด ที่ครั้งหนึ่งได้จำไว้ว่า ณ ที่แห่งนั้นมีความทรงจำที่ดีต่อกัน แตงโมหวังไว้เพียงว่า หากได้เจอหาดนั้นแล้ว จะถ่ายรูปเก็บไว้กับความทรงจำที่ดีในอดีต แต่สำหรับยุทธ ยุทธต้องการกลับมาที่นี่เพื่อเหตุผลที่แตกต่างกัน ในวันที่เขาทั้งสองได้ถูกขัดเกลา จากการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน อยู่ร่วมกัน รู้จักกัน ปฏิเสธต่อกัน ผิดหวัง สมหวัง หัวเราะ ร้องไห้ รู้ผิด รู้อภัย เข้าใจ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะกลับมายืนตรงนี้อีก แต่งงานกับพี่นะ
และในวันนี้ เขาทั้งสองจะอยู่เคียงข้างกับการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ตลอดไป
เมื่อสักประมาณห้าปีก่อน ก็คือว่าเรารู้จักกันแล้วก็คบกันได้ประมาณแค่สักประมาณสามเดือน แล้วพี่ยุทธเขาก็ต้องกลับไปทำงานที่ภูเก็ต กลับไปช่วยงานที่บ้าน ต้องกลับไปอยู่ภูเก็ต เราก็เลยคิดว่า เออ คบกันแค่สามเดือนเอง เดี๋ยวระยะทางแล้วก็หลายๆอย่าง ก็เลยคิดว่าเราเลิกกันดีกว่า ก็เลยบอกเลิกเขา แล้วห่างๆกันไปเดี๋ยวก็ลืม เดี๋ยวก็ต่างคนต่างไปคนละทางอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตั้งใจว่าเราจะเลิกกัน พี่ยุทธเขาก็ชวนเราไปเที่ยวภูเก็ต ก็เลยคิดว่า เออ ไหนๆเราก็จะเลิกกันแล้ว ภูเก็ตเราก็ไม่เคยไป ก็อยากไปมากเลยเพราะรู้ว่าภูเก็ตเคยเห็นรูปว่ามันสวยมากก็อยากจะไปก็ขึ้นเครื่องบินไปไปคนเดียวพี่ยุทธก็ไปรับที่สนามบินก็ไปรับ
ไปเที่ยวกันวันสุดท้าย
อืมก็คิดว่าเป็นการไปเที่ยวกันครั้งสุดท้ายแล้วพี่ยุทธก็ พาไปเที่ยวรอบเกาะภูเก็ตเราก็ขับไปเจอหาดเล็กๆหาดหนึ่งที่น่ารักมากซึ่งเราก็ไม่ได้จำชื่ออะไรไว้เลยพระอาทิตย์ก็จะตกแสงก็สวยมากเป็นอะไรที่พิเศษมากโมก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วพี่ยุทธก็ห้ามไว้บอกว่า อย่าถ่ายเลยไม่ต้องถ่ายหรอก ให้จำไว้ดีกว่า ให้จำความรู้สึกแบบนี้ไว้ โมก็เลยไม่ได้ถ่ายก็เลยจำเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยไม่มีรูปที่นั่นแล้วเรากลับมาได้แต่จำความรู้สึกจำภาพตรงนั้นมันอยู่ในในความทรงจำของเราสองคนตลอดจนกระทั่งพอโมกลับมาที่กรุงเทพเราตั้งใจว่าเราจะเลิกกันแต่เราก็เลิกกันไม่ได้เราก็คิดถึงกันกลับกลายว่าวันนั้นมันกลายเป็นมีแต่ความทรงจำมีแต่ความประทับใจทั้งๆที่เราคิดว่าเดี๋ยวก็ลืมแต่ว่ามันกลายเป็นจำไว้ อย่างที่พี่ยุทธบอกว่าให้จำไว้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะไปเยี่ยมบ้านพี่ยุทธไปเที่ยวกลับไปภูเก็ตหลายต่อหลายครั้งเราก็พยายามไปขับรถหาก็จะเรียกเราหาดว่าหาดจำไว้เรียกว่าจำไว้จำไว้แต่ก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอไปหลายต่อหลายครั้งจนผ่านมาห้าปีไม่น่าเชื่อว่าเราก็ยังหาไม่เจอจนกระทั่งปีที่แล้วเราไปกินเจที่ภูเก็ตช่วงเดือนตุลาเราก็ไปเจอ แล้วพี่ยุทธ เขาก็ ขอโมแต่งงาน เขาก็ บอกว่าห้าปีแล้วไม่น่าเชื่อเลยว่า เราจะได้กลับมายืนอยู่ตรงนี้
พอไปยืนอยู่ตรงนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนภาพเมื่อห้าปีก่อนที่เรา
ก็กอดกันร้องไห้เหมือนมาห้าปีก่อนตอนที่เขาห้ามไม่ให้ถ่ายรูป บอกให้จำไว้
จริงๆเรารู้แล้วแหละว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ เตรียมจะมาขอเขาแต่งงานที่นี่ รู้สึกว่าไม่น่าเชื่อที่ที่เราจะได้มามาขอแต่งงานกันที่ นึกว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้าย